สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดเชียงราย ขอสรุปวาระสำคัญของจังหวัดเชียงรายประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนี้ นายชรินทร์ทองสุขผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย นำคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ เจ้าหน้าที่ และประสบนิกรชาวเชียงราย ร่วมประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ และทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ เนื่องในโอกาส วันพระบรมราชสมภพ ครบ หนึ่งร้อย ปี ณ อาคารหอประชุมคชสาร องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย อำเภอเมืองเชียงราย พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์ องคมนตรี เลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวง ตรวจเยี่ยมและติดตามผลการดำเนินงาน ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงสะโง้ อำเภอเชียงแสน และศูนย์พัฒนาโครงการหลวงผาตั้ง อำเภอเวียงแก่น นอกจากนี้ยังเป็นประธานเปิดกิจกรรม สืบสานพระราชปณิธาน หน่วยแพทย์อาสา และพัฒนาคุณภาพชีวิต มูลนิธิโครงการหลวง ที่โรงเรียนสมทวินจินตมัย บ้านห้วยแล้ง ตำบลท่าข้าม อำเภอเวียงแก่น พร้อมทั้งตรวจเยี่ยมการออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ ซึ่งมูลนิธิโครงการหลวงดำเนินงานแบบบูรณาการ ร่วมกับโรงพยาบาลสวนดอก มูลนิธิโรงพยาบาลสวนดอก คณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และมูลนิธิสุขภาพจิต โรงพยาบาลสวนปรุง นายชรินทร์ทองสุข ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย เป็นประธานพิธีเชิญสิ่งของพระราชทาน จากศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒน วรขัตติยราชนารี องค์ประธานราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ โปรดให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ดำเนินการมอบถุงยังชีพพระราชทานจำนวน หนึ่งพัน ชุด เพื่อช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดเชียงราย ณ หอประชุมเทศบาลตำบลห้วยซ้อ อำเภอเชียงของ โดยมีนางสิรินาถทองสุข นายกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงราย ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัด นายอำเภอ ผู้แทนนายอำเภอ และหัวหน้าส่วนราชการร่วมพิธี ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเป็นประธานการจัดกิจกรรม ผู้ว่าชวนตักบาตรหน้าจวนเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลในการเริ่มต้นสัปดาห์ของการทำงาน ณ จวนผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย โดยมีนายกเหล่ากาชาด และประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัด รองผู้ว่าราชการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการและประชาชนชาวเชียงรายร่วมกิจกรรมตักบาตรในครั้งนี้ ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเป็นประธานในพิธีมอบเครื่องเอ็กซเรย์เคลื่อนที่เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสาม พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด สนับสนุนการออกหน่วยตรวจสุขภาพเชิงรุก เพื่อสุขภาวะที่ดีของประชาชน โดยมีนางสิรินาถทองสุข นายกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงราย ประธานชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดเชียงราย รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ สมาชิกกาชาดจังหวัด สมาชิกชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัด และภาคส่วนที่เกี่ยวข้องร่วมพิธี ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเป็นประธานเปิดโครงการวันอนุรักษ์และพัฒนาแม่น้ำคูคลองแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ เนื่องในโอกาส วันพระบรมราชสมภพครบ หนึ่งร้อย ปี วันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมทั้งปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำจำนวน สองแสนเก้าสิบเก้า ตัว เนื่องในวันประมงแห่งชาติ ณ สวนสาธารณะหนองหลวง อำเภอเวียงชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเป็นประธานในพิธีมอบบ้านตามโครงการบ้านกาชาดร่วมใจ เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาส เจริญพระชนมายุ เจ็ดสิบ พรรษา สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ อำเภอแม่จัน อำเภอขุนตาล อำเภอแม่ลาว อำเภอพญาเม็งราย โดยมีนายกเหล่ากาชาดจังหวัด ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัด พร้อมคณะกรรมการและสมาชิกเหล่ากาชาด ชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดเชียงราย หัวหน้าส่วนราชการและประชาชนเข้าร่วมพิธี นายบุญส่งน้อยโสพล รองประธานวุฒิสภาคนที่สอง ประธานกรรมการวิจัยและพัฒนาของวุฒิสภา เป็นประธานเปิดการประชุมโครงการการขับเคลื่อนการบูรณาการแบบมีส่วนร่วมของประชาชนในระบอบประชาธิปไตยครั้งที่ สิบเอ็ด ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย หัวหน้าส่วนราชการ ผู้แทนหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม และประชาชนเข้าร่วมกิจกรรม นายนรเศรษฐ์ ปรัชญากร ประธานคณะกรรมาธิการพัฒนาการเมือง การมีส่วนร่วมของประชาชน สิทธิมนุษยชน สิทธิเสรีภาพ และการคุ้มครองผู้บริโภควุฒิสภา พร้อมคณะ ลงพื้นที่เชียงราย ร่วมหารือปัญหาการปนเปื้อนโลหะหนักในแหล่งน้ำธรรมชาติ และการแก้ไขปัญหาสัญชาติ และสถานะบุคคล โดยมีนายชรินทร์ทองสุข ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย และนายประเสริฐจิตพลีชีพ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย ร่วมประชุม ณ ห้องธรรมลังกาชั้นสาม ศาลากลางจังหวัดเชียงราย ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเป็นประธานเปิดโครงการจังหวัดเคลื่อนที่ หน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน ณ โรงเรียนบ้านป่าแดงหมู่ที่ สิบสาม ตำบลเกาะช้าง อำเภอแม่สาย และบริเวณภายในสวนสาธารณะน้ำพุร้อนป่าตึง ตำบลป่าตึง อำเภอแม่จัน โดยมีนางสิรินาถทองสุข นายกเหล่ากาชาดจังหวัด ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัด พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานภาครัฐ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เข้าร่วมกิจกรรมและให้บริการประชาชน นายประเสริฐจิตพลีชีพรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเป็นประธานนำหัวหน้าส่วนราชการ ศาล ทหาร ตำรวจ ฝ่ายปกครอง ผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคเอกชนและประชาชน ร่วมวางพวงมาลาและทำบุญอุทิศส่วนกุศลแด่ผู้ล่วงลับ เพื่อรำลึกถึง สามผู้กล้า พลเรือน ตำรวจ ทหาร ผู้เสียสละชีวิตเพื่อชาติ ณ ลานอนุสรณ์สถาน สามผู้กล้า พลเรือน ตำรวจ ทหาร บ้านห้วยกว้านเหนือ หมู่เก้า ตำบลบ้านแซว อำเภอเชียงแสน สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงรายจัดอบรมเชิงปฏิบัติการโครงการพัฒนาทักษะสมอง เพื่อสุขภาวะเด็กและเยาวชนไทย ส่งเสริมทักษะสมอง Executive Function ในเด็กปฐมวัย เสริมสร้างศักยภาพครูปฐมวัย บุคลากรด้านการศึกษา และบุคลากรด้านสาธารณสุขที่เกี่ยวข้อง โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเป็นประธานในพิธี ณ ห้องราชาวดี โรงแรมเชียงรายแกรนด์รูม อำเภอเมืองเชียงราย ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงฉบับที่หนึ่ง เพื่อเป็นการแสดงเจตนารมณ์ในความร่วมมือในการร่วมจัดงาน มหกรรมการแข่งขันวิบากฝ่าด่านอุปสรรค ลิขสิทธิ์ชิงแชมป์โลก สปาร์ตันซูเปอร์เวิลด์แชมเปี้ยนชิพ ปี สองพันยี่สิบหกถึงสองพันยี่สิบแปด คว้าสิทธิ์มหกรรมกีฬาวิ่งวิบากสปาร์ตัน ประเภทซูเปอร์ชิงแชมป์โลกปลายปี สองพันยี่สิบหก พร้อมเตรียมแผนรองรับนักกีฬาและผู้ติดตามกว่า หกหมื่น คน จากกว่า ห้าสิบ ประเทศทั่วโลก ณ โรงแรมเฮอริเทจ ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายพร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงราย ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดเชียงราย ร่วมกันส่งมอบโครงการสุขภาวะดีสู้ภัยน้ำท่วม สนับสนุนสุขาเคลื่อนที่ พร้อมอุปกรณ์สุขาภิบาล พื้นที่อพยพชั่วคราว ลดปัญหาสุขอนามัยและความไม่สะดวกของผู้ประสบภัย เพื่อมอบให้แก่อำเภอเชียงของ อำเภอพญาเม็งราย อำเภอเวียงแก่น และอำเภอเทิง จำนวน สี่ อำเภอ อำเภอละ สอง หลัง ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม Kick Off ผลิตปุ๋ยหมักอินทรีย์ในบ่อซีเมนต์ เพื่อเป็นต้นแบบการลดปริมาณขยะอินทรีย์ในครัวเรือนและชุมชน โดยมีนายกเหล่ากาชาดจังหวัด ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัด รองผู้ว่าราชการจังหวัด และหัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมกิจกรรม ณ ลานหอประชุมศาลากลางจังหวัดเชียงราย นายประสงค์ล่าอ่อนรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเป็นประธานเปิดกิจกรรม Show Share and Grow Together เชียงรายเป็นหนึ่งเรียนดีมีความสุข ขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา ณ ห้องประชุมวิสตาบอลรูม โรงแรมแกรนด์วิสตาเชียงราย นายนรศักดิ์สุขสมบูรณ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเป็นประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อระดมความคิดเห็นจัดทำแผนขับเคลื่อนการดำเนินความสัมพันธ์เมืองพี่เมืองน้องจังหวัดเชียงรายระยะ ห้า ปี ณ โรงแรมทีคการ์เด้นสปารีสอร์ท อำเภอเมืองเชียงราย จังหวัดเชียงราย นายรุติศักดิ์รังสีรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเป็นประธานเปิดเวทีเชียงรายเลอค่าสานศิลป์สืบสานวัฒนธรรมเชื่อมโยงงานวิจัยสู่การพัฒนาท้องถิ่นโดยมีส่วนราชการภาคประชาสังคมประชาชนและเครือข่ายต่างๆร่วมแสดงผลงานและจัดแสดงสินค้าตามท้องถิ่นของแต่ละอำเภอณสถาบันวิจัยและพัฒนามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย สวทช โดยศูนย์นาโนเทคโนโลยีแห่งชาติร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด และสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัด ลงนามความร่วมมือเพื่อยกระดับคุณภาพน้ำในพื้นที่ลุ่มน้ำกก โดยใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม มุ่งเป้าให้เชียงรายเป็นพื้นที่ต้นแบบในการแก้ไขปัญหาน้ำอย่างยั่งยืน โดยนำร่องในพื้นที่บ้านริมกก ตำบลแม่ยาว และบ้านเมืองงิม ตำบลริมกก ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายพร้อมคณะเยี่ยมและให้โอวาทผู้เข้าร่วมโครงการอบรมลดปัจจัยเสี่ยงทางสุขภาพด้านยาเสพติด ตามรูปแบบมินิธัญลักษณ์นอกโรงพยาบาล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์ฝึกและพัฒนาอาชีพราษฎรไทย บริเวณชายแดนเชียงราย อำเภอเชียงแสน สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดเชียงรายขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ